สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Skill for Success นะครับ วันนี้เราเข้าสู่ skill ที่เป็น People Skill กันบ้างนะครับ ก็อยู่กับครูเดียครูปองแล้วก็ครูปุ้มเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ People Skill อันแรกสำคัญสุดเลยเป็นเรื่องของตัวเองก่อนก็คือ Solid Reading Writing and Presentation ครับผม
โอเค คือคนเราเราอยู่คนเดียวบนโลกไม่ได้นะครับเรามีดีนู่นนี่มากมาย
ใช่ครับ
เรามีไอเดีย เรามีอะไรที่อยากจะส่งต่อให้คนอื่นได้รับรู้เนี่ย มันต้องสื่อสารออกไปนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ช่องทางการสื่อสารเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ writing กับ
ครับ
presentation เนี่ยคือช่องทางการสื่อสารหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งอย่าง writing เนี่ย university ให้ความสำคัญมากๆนะครับจะเห็นได้จากการที่เขาให้เราเขียน
ใช่ใช่
personal statement
Personal Statement
อืม
ฝั่งอเมริกาที่เขียน
สมมติเราเจอแล้ว Application
แอส
essay
essay
เซ
อ่ะครับ
สมมติเราเจอแล้วเรา born to be อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยแต่เราเขียนถ่ายทอดออกไปไม่ได้
อืม
มหาวิทยาลัยเขาก็ไม่รับรู้
อืม
เขาไม่รับรู้เนี่ยเขาก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้
อืม
งั้น solid writing ก็เลยสำคัญ
ครับ ครับ
อย่าง solid presentation เนี่ย อย่างการ interview เนี่ย มันคือการ presentation แบบหนึ่ง
ใช่ครับ
บางคนเชื่อว่า interview เนี่ยคือเข้าไปตอบคำถามเขา แต่ในความเป็นจริงอะเขาต้องการให้เราเข้าไปดีเบต
อืม
เข้าไป present
ครับ
อือฮึค่ะ
ว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างอยากจะเล่าให้เขาฟังเนี่ยงั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ University เขามองหาเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งจริงๆ มันไม่ใช่แค่โลกของ University ครับ ในการทำงานก็เหมือนกัน
อืม อืม
เขียน report เขียนแสดงความคิดเห็นหรือ present อะไรต่างๆออกไป
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่แค่การแสดงออกครับ การรับเข้ามาก็เหมือนกัน นั่นคือเรื่องของ
อืม
reading
Solid reading ครับ
นะครับในการที่เราจะเขียนได้เยอะนะครับ หรือว่าเขียนได้ดี หรือว่า present ได้เนี่ย
อืม
การอ่านนะครับ solid reading อ่านได้แบบอ่านแล้วตีความได้ดีจับใจความ
จับใจความสำคัญออกมาได้
ใช่ มันจะย้อนกลับไปที่คราวที่แล้วด้วยที่เราคุยกันเรื่องของแบบพวก critical thinking หรืออะไร
ครับ
อ่า
ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่านแล้วตีความเป็น สามารถอ่านได้อย่างเข้าใจความหมายที่ถูกต้องของมัน
อืม รู้ว่าอะไรคือเนื้อหา
เนื้อหาที่สำคัญ
เนื้อหาที่สำคัญ
เรารู้จักย่อเนื้อหาลงไป
ใช่ครับ
อืมค่ะ
มันก็จะเริ่มเกี่ยวข้องกับคนอื่นละนะครับทั้งการรับมาแล้วก็การแบบสื่อสารออกไปครับผม
จับเชื่อมโยงอะไรอย่างนี้ ครับ ครับโอเค อันถัดมาครับคือ teamwork skill teamwork
Teamwork โอเค ก็เอาจริงๆงานสเกลเล็กๆเนี่ยเราทำคนเดียวอาจจะทำได้
ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้นะโปรเจกต์ใหญ่ๆบนโลกทั้งหลายที่เราเห็นว่ามีประโยชน์กับมวลมนุษยชาติเนี่ยเราเห็นว่าเขาไม่ได้ทำกันคนเดียว
อืม ใช่
ค่ะ
เขาทำกันเป็นทีมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้พอทำกันเป็นทีมเนี่ยเราต้องสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้
คนอื่นได้ครับ
ค่ะ
นะครับ ทั้งคนที่นิสัยเหมือนเรา และคนที่นิสัยแตกต่างจากเรา
ไม่เหมือน ครับ
คือบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
อือฮึ
คือเราเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากที่จะเก่งครบทุกเรื่อง
อืมค่ะ
และงานงานหนึ่งสมมุติมันต้องใช้หลายอย่าง
อือ
อืม
ใช้ความสามารถหลายด้านเนี่ย
ฮึค่ะ
ครับ
เราอะเก่งอยู่ด้านเดียว ถ้าระหว่างเราไปพัฒนาตัวเองให้เก่งครบทุกด้าน
อืม
แล้วทำทั้งโปรเจกต์ได้ อาจจะใช้เวลานานมากหรืออาจจะทำไม่ได้แต่
อืม
ค่ะ
เราบอกเฮ้ยเราเก่งด้านนี้เฮ้ยคุณเก่งด้านนี้ใช่ไหม
หาคนเก่งมาร่วมทีมได้อย่างนี้
มาร่วมงานกัน
อืมค่ะ
อืม
คุณเก่งอันนี้ใช่ไหมมาร่วมกัน แล้วเราก็สามารถทำงานแบบสอดคล้องประสานกันไปได้เนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะสำเร็จได้
ครับ อ๋
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าทีมเวิร์คคือเราต้องรู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรจุดอ่อนเราคืออะไร
อ อืม ครับ
แล้วของคุณล่ะเป็นยังไง งั้นเรามาจอยกันดีไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
งั้นมันก็จะตามมาด้วยการที่เราต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจด้วยว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดนะอาจจะแตกต่างกันได้ด้วยเนี่ยครับผม
อืมอืม อืม
ค่ะ
ซึ่งทีมเวิร์กเนี่ยต้องใช้ skill อันถัดไปมากๆเลยก็คือเรื่อง
ค่ะ
communication skill
Communication ใช่ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าคนเรามันต่างกันเหมือนกันหรืออะไรเงี้ย
ครับ
อือฮึ
เราต้องสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้
ครับ
อือฮึ
เราอาจจะต้องรู้ว่าเฮ้ยเราพูดกับคนนี้แบบนี้ไม่ได้นะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้เขาอาจจะไม่ทำงานนะเราอาจจะต้องจูงใจเขาด้วยวิธีอื่นนะหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมวิธีการจูงใจ
หรือบางทีคนอื่นพูดกับเรา เฮ้ยเขาพูดทำไมเขาพูดแบบนี้เราไม่พอใจเราโกรธจังเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่เรายอมรับว่าเออคนแตกต่างกันเนี่ยเรา
อืม
ครับ
ก็จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึง communicate กับเรามาแบบนั้นงั้น
อืม
อืม
เราต้องเลือกทั้งที่จะเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูด แล้วก็เข้าใจสิ่งที่ตัวเองพูดด้วยนะครับ
ครับ เรารู้จักที่จะส่งสารที่เราอยากจะพูดให้มันตรงจริงๆอ่า
ให้มันตรงจริงๆอันนี้ก็สำคัญบางทีเฮ้ยพูดอย่างนี้ดีไหมก็พูดอ้อมไปอ้อมมามันก็ไม่ตรงสักที
อ่าอ้อมไปอ้อมมาพูดไปอย่างหนึ่งก็คนเข้าใจเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง
เข้าใจไปอย่างหนึ่งใช่ งั้นการฝึกที่จะพูดให้ตรงความหมายที่ต้องการจะสื่อจริงๆแต่ก็พูดแล้วสามารถทำให้การทำงานเป็นทีมมันสามารถต่อเนื่องไป
อ่า ครับ
อืม
ครับ
ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น
ก็คือการเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานด้วยว่าจริงๆแล้วสไตล์ของอย่างที่ครูปองพูดถึงว่าสไตล์ของแต่ละ
เรื่องเพื่อนร่วมงาน
อืม
คนเป็นแบบไหน
พูดง่ายๆคือต้องพูดให้เข้าหูเขา แต่ว่าอย่างที่ครูเดียพูดก็เหมือนกันคือประเด็นที่สำคัญต้องสื่อนะ
อะไรอย่างนั้น อืมค่ะ
อืม
ก็คือต้องสื่อได้ตรงด้วย แต่ว่าก็ช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยอย่างเงี้ย
และเหมือนเดิมเราใช้คำว่า skill แปลว่ายิ่งฝึกยิ่งเก่ง
ยิ่งฝึกยิ่งเก่งครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยเรา
อืม
communicate ไม่เป็นเราพูดไม่เก่ง เราไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้ตรงใจเขาดีก็แค่ทำบ่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมอืม
อืมค่ะ
ครับผม
โอเค อันถัดมาครับก็คือ skill leadership
Leadership คือพอทำงานเป็นทีมในทีมใหญ่ๆ
อืม
มากๆเนี่ยบางทีมันต้องมีผู้นำ
ครับ
ค่ะ
แล้วบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่เราจะต้องกลายมาเป็นผู้นำนะครับ
อืม
Leadership ก็คือความสามารถในการนำคนอื่น
ครับ
คำว่านำในที่นี้ไม่ใช่นำ by position นะ ไม่ใช่ว่าเราถูก
อืม
assign ให้เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะไม่ถูก assign ให้เป็นหัวหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่ามันหมายถึงการที่
เออใช่
เมื่อมีเป้าหมายอะไรบางอย่างเนี่ย
บางทีบางจังหวะมันต้องมีผู้นำ
บางทีเป็นผู้นำอยู่ๆเฮ้ยมันต้องมีคนนำละตอนนี้ทีมงานกำลังท้อแท้
ที่แบบ ใช่ใช่ใช่
เราต้อง
ใช่ใช่
พูดอะไรบางอย่างออกมา
อ่า
เราต้อง take action อะไรบางอย่างเพื่อ
อ่าอ่า
จูงใจให้คนไปด้วยกันได้
ครับ ครับ
คือบางครั้งอะครับพอทีมมันใหญ่มากแล้วงานมันใหญ่มากเนี่ย ถ้ามันไม่มีใครเป็นคนนำเลย ไม่มีใครเป็นจุดยืนเลยหรืออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืม
มันก็จะทำสเปะสปะไปเรื่อยๆ
อืม
บางทีก็หลุดจากเป้าหมาย บางทีก็ช้าเกินไป
อืม
บางทีก็สื่อสารไม่ตรงกันแต่ถ้ามีคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเป้าหมายเราคือแบบนี้นะ
อืม
เราตามกันมาแบบนี้นะอะไรเงี้ยทำได้
จริง leadership เนี่ยเป็นเหมือน skill ที่มันประกอบด้วยหลาย skill ครับอีกที
อ่า
ใช่
หนึ่งเช่น
ใช่ค่ะ
ต้องใช้หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็น communication teamwork
อืม
หลายๆอย่างเพื่อออกมาเป็น leadership ถือว่าเป็น skill ที่แบบ skill ใหญ่อะที่ต้องใช้ skill ย่อยหลายอัน
ใช่เป็น skill ใหญ่เป็น skill ใหญ่ ซึ่งก็ฝึกได้เหมือนกัน ซึ่งก็ฝึกได้เหมือนกันใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ฝึกได้เหมือนกัน
แล้วก็อย่างที่บอกมันไม่ได้แปลว่าต้อง by position
อืม
นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าประเด็นนี้เราจำเป็นที่จะต้องพูดสื่อสารหรืออะไรบางอย่างออกมา
อืม
เพื่อให้ทั้งทีมไปต่อได้เนี่ยอันนั้นคือเรากำลัง
ใช่
take role ที่เป็น leader แล้วในการที่จะทำอะไร
อืม
ค่ะ
บางอย่างก็คือทำได้เหมือนกัน
ผมชอบถามเด็กๆเสมอว่าลองสังเกตสิว่าอยู่ที่โรงเรียนเนี้ยใครก็ตามที่เป็น leader อะ เป็นหัวหน้าเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่เท่าเนี้ย
อ่าฮะ
เพราะเขามี skill แล้วไงพอเขามี
อ
อืม
skill ปุ๊บมันก็กลับไปที่
า
สิ่งที่สำคัญก็คือมันกลายว่าคนที่ไม่เคยรับหน้าที่เนี้ยเขาเสียโอกาสในการพัฒนา
อื
skill นี้ไปนะ
มๆๆใช่ๆครับ
อะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโอกาสเข้ามาเสนอตัวหรือว่า ลองทำดู
ลองทำเอออยากให้ลองจริง
ได้เพราะว่า เราย้ำเหมือนเดิมว่า leadership skill พอมีคำว่า skill แสดงว่ามันฝึกได้
ใช่
ถ้าเราไม่เคยทำเราทำไม่เป็นแน่นอน
ๆอืม
แล้วถ้าเราทำมันครั้งแรกคือยังไม่ต้องคาดหวังมันจะต้องดีแต่เราได้เรียนรู้เสมอนะโอเคนี้อันถัดมาเป็น
อือฮึ
skill ที่leadership ต้องมี
อืม
นั่นคือ empathy
Empathy คือการที่เราเข้าใจคนอื่น
ใช่การเห็นอกเห็นใจคนอื่น
ครับมันคือการที่แบบเราอยู่ด้วยกันเป็นทีมอย่างที่บอกเมื่อกี้คนเราไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
บางทีเอ๊ะทำไมทำแบบนี้แล้วคุณมีปฏิกิริยาแบบนี้ทำไมคุณอย่างงี้เอ๊ะ
อ่าฮะ
ครับ
ทำไมคุณไม่ทำงานทำไมคุณไม่อะไรคือ
อืม
บางทีเนี่ยมันจะมีเหตุผลเบื้องหลังนะครับ
ใช่
อืมค่ะ
แต่ละคนจะมีเหตุผลเบื้องหลังของตัวเองจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย
ครับ
อืม
ความสามารถในการเข้าใจสถานการณ์ได้ว่าอ๋อเขาทำแบบนี้เพราะแบบนี้นะ
อืม
อ๋อเข้าใจได้นะเห็นใจเขานะ เอ๊ะมีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้บ้างนะเนี่ยอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นผู้นำ
อืม ครับ
จริงๆแล้วสำคัญต่อทุกคนในทีมด้วย
อืม
นะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำหรือไม่เป็นก็แล้วแต่เนี่ยการที่เราจะทำงานร่วมกันเป็นทีมเราอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยสำคัญมากที่เราจะต้องมองในมุมคนอื่นได้ด้วย
ครับ
นะว่าเฮ้ยคนอื่นเขาเป็นอย่างงี้เพราะอะไรแล้วเราสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง
ครับ
หรืออะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต้อง
อือฮึค่ะ
อืม
มองให้ออกว่าแบบมันกำลังเกิดเหตุการณ์อะไรเบื้องหลังสิ่งที่แบบกำลังเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม จริงๆ empathy นี่เป็น skill ที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่เลยนะ
ใช่ การเข้าใจคนอื่นเนี่ยมันทำให้สุดท้ายเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องขัดแย้งกันเพราะเรารู้ว่าเหตุผลของการกระทำของทุกคนมันคืออะไร
ครับ
แล้วเราจะสามารถไปต่อร่วมกันได้ยังไง
อืม ครับโอเค
ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
ครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับ people skill นะครับสำคัญมากๆอีก
ค่ะ
skill หนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม